เทหน้าตัก ถามตัวเองกันจริงๆนะครับในตอนเราอายุ 16 เนี่ยเรียกว่าเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อของเด็กวัยรุ่น บางคนก็เลือกอาจจะตั้งใจเรียนเพื่อจะได้เตรียมสอบเข้ามหาลัยที่ใฝ่ฝัน บางก็เลือกจะออกไปทำงานหาเลี้ยงชีพ และในช่วงขวบวัย 16 นี้เองครับ มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งได้เริ่มหัดเล่นโป๊กเกอร์และสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ high school และวันนี้เทหน้าตัก Story จะพาย้อนไปชมเส้นทางชีวิตอันโลดโผนของนักโป๊กเกอร์ระดับ top five ของโลก ชายคนนี้มีชื่อว่า Dan Smith เรียกว่ามีทรงมาตั้งแต่เด็กเลยครับ เขาเริ่มเล่นเกมหมากรุกที่ผู้ใหญ่ชื่นชอบตั้งแต่อายุ 6 ขวบ และไม่ได้เล่นแค่เอาสนุก แต่ลงแข่งขันในรายการจัดอันดับมากมาย และก็ได้แต่หวังว่าจะเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยด้วยทุนนักเล่นหมากรุก ฝั่งตรงนี้หลายคนอาจจะตกใจครับ ที่ต่างประเทศมีทุนแบบนี้ด้วยหรือ ผมขอบอกเลยครับว่ามันมีจริง ๆ ครับ ประเทศที่เจริญแล้วเขามองเกมกลยุทธ์อย่างหมากรุกและโป๊กเกอร์เหมือนกับกีฬาอีกประเภทหนึ่ง นี่จะเปรียบเสมือนเป็นทุนนักกีฬาเลยก็ว่าได้ ถ้าประเทศไทยมีอะไรแบบนี้ก็คงจะดีนะ แต่ถึงกระนั้นครับเมื่อคนเราเติบโตขึ้นความชอบมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลง Dan Smith ที่เล่นหมากรุกมา 10 ปีแต่ยังเป็นเด็กเล็กก็เริ่มรู้สึกหมดไฟกับมัน เวลานั่งเล่นหมากรุกก็ไม่รู้สึกสนุกเหมือนแต่ก่อน ซึ่งสิ่งที่ดึงดูดความสนใจและความกระหายในชนะของ Dan Smith ในตอนนั้นได้มากกว่าหมากรุกนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าโป๊กเกอร์ ซึ่งตอนนั้นนะครับผมในอเมริกาเหมือนจะมีกฎหมายกำหนดอายุผู้เล่นโป๊กเกอร์โต๊ะจริงครับ Dan Smith จึงได้เริ่มต้นการที่เล่นโป๊กเกอร์แบบออนไลน์ และด้วยการฝึกฝนจิตใจการคิดวิเคราะห์จากเกมหมากรุกมานานทำให้ Dan Smith เริ่มต้นกับโป๊กเกอร์ได้อย่างสวยงาม เขาสามารถหารายได้จากโป๊กเกอร์ได้อย่างต่อเนื่อง แต่อย่างที่ว่าแหละครับ รักครั้งแรกมันฝังใจเสมอ Dan Smith ยังคงไม่ละทิ้งหมากรุกและมุ่งมั่นตั้งใจทำความฝันของเมื่อตอน 6 ขวบได้สำเร็จ และก็ยังสามารถจะเข้าเรียนต่อมหาลัยแมรี่แลนด์ได้ด้วยทุนนักหมากรุกได้สำเร็จครับ แต่เมื่อเข้าเรียนไปแค่ปีแรกก็เหมือนการเรียนจะเป็นอุปสรรคในการหาเงินจากโป๊กเกอร์ของเขาแล้ว Dan Smith เลยตัดสินใจ drop เรียนมาก่อนและไปลุยโป๊กเกอร์อย่างเต็มที่ในช่วงซัมเมอร์ที่มาถึงนั้น ซึ่งความมันก็เริ่มต้นขึ้นจนได้ครับ Dan Smith ตัดสินใจจะไปเช่าบ้านพักติดทะเลอยู่นิวเจอร์ซีย์แชร์กันกับเพื่อนนักโป๊กเกอร์ที่รู้จักกันในโลกออนไลน์ ซึ่ง 2 คนนั้นนะครับก็กลายมาเป็นนักโป๊กเกอร์ระดับท็อปในตอนนี้อย่างลักกี้ชิวีลิตเทนเบอร์เกอร์กับสุวัตซิลเวอร์แมนพวกเขาตะลุยเล่นโป๊กเกอร์และตกดึกกับปาร์ตี้ไปตลอดทั้งซัมเมอร์ชีวิตในช่วงนั้นมันเหมือนฝันเลยครับทำเงินได้เป็นหลักล้านสนุกสุดเหวี่ยงไปทุกๆวัน Dan Smith จึงตัดสินใจจะไม่กลับไปเรียนมหาลัยอีกต่อไปแล้ว ซึ่งสกอร์แรกๆที่ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการของ Dan Smith นะครับคือตอนที่เขาลงแข่งขันในรายการ Heartland Poker Tour ในปี 2008 ด้วยค่าสมัคร 1,500 เหรียญ Dan Smith สามารถทำเงินกลับมาได้มากถึง 100,000 เหรียญและปีที่เรียกได้ว่าพลิกชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้นั่นคือปี 2012 ครับต้นปี Dan Smith เอาชนะทัวร์ Aussie Million ค่าสมัคร 100,000 เหรียญพี่แกสามารถเอาชนะนักโป๊กเกอร์ high stake ได้ทุกคนและคว้าเงินรางวัลมานอนกอดได้มากถึง 1 ล้านเหรียญและพอเดือนเมษายนพี่แกก็เอาชนะมาได้อีกในรายการ European Poker Tour Tournament in Monte Carlo จัดมาอีก 250,000 เหรียญก่อนจะปิดท้ายปีด้วยการคว้ามาอีกแชมป์ในรายการ Super High Roller at EPT Barcelona รับมาหน่ออีก 160,000 เหรียญแต่ทว่าทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่สุดในชีวิตของ Dan Smith นะครับนั่นคือรายการ Triton Million ตามชื่อเลยครับค่าสมัครคนละ1ล้านหรือประมาณ30ล้านบาท Dan Smith จบอันดับที่3ทำเงินรางวัลมากสุดในชีวิตคว้ามาได้ 7.2 ล้านเหรียญในรายการเดียวซึ่งตลอดอาชีพนักโป๊กเกอร์ของพี่ Dan Smith นะครับจนถึงปัจจุบันวันนี้พี่แกสามารถทำเงินจากโป๊กเกอร์ไปได้มากมายถึง 37,476,906 เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ120ล้านบาทอยู่ในอันดับที่5ของวงการนักโป๊กเกอร์ที่ทำเงินมากสุดในโลกโดย Dan Smith นะครับได้เคยพูดมุมมองเกี่ยวกับหมากรุกและโป๊กเกอร์ไว้อย่างน่าสนใจมากที่สุดไว้ว่าผู้คนมักจะพูดว่าโป๊กเกอร์มันผันผวนสูงมันจึงทำให้ยากมากที่จะเปลี่ยนจากนักหมากรุกไปเป็นนักโป๊กเกอร์แต่ผมก็คิดว่ามันเจ๋งดีนะครับโป๊กเกอร์คุณอาจจะเล่นได้ดี perfect แต่ก็ยังเสียเงินในตอนจบวันเพราะโดน bad beat แต่นั่นก็เป็นธรรมชาติของมันที่ต้องยอมรับส่วนในหมากรุกคุณนั่งเล่น6ชั่วโมงติดถ้าคุณแพ้คุณจะโทษใครไม่ได้เลยนอกจากตัวคุณเอง Dan Smith แสดงให้เราเห็นถึงคนที่รักในอะไรสักอย่างและทุ่มเทสุดตัวจนมันออกมาดีและเราก็สามารถสร้างชีวิตที่อิสระของตัวเองที่ต้องการได้เพราะว่าโป๊กเกอร์และหมากรุกได้หล่อหลอมให้เขาได้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับและนี่คือเทหน้าตัก Story ของ Dan Smith นักโป๊กเกอร์ high stack ระดับ top ของโลกตอนหน้าจะเป็นใครโปรดกดติดตามไว้ที่เทหน้าตักนะจ๊ะ